เด้ออ้ายซอยเฮาแหน่เด้อ
มันสิดีติปอ
เฮาบ่ได้ให้เธอเฮ็ดฟรีๆเด้เฮาจ่ายเงินให้เธอพร้อม แค่ไปแกล้งทำเป็นจีบไอ้บิวซื่อๆเฮาอยากรู้ว่าไอ้บิวฮักคนอื่นบ่
แล้วเธอบ่ไว้ใจแฟนเธอเลยติ เป็นหยังต้องเฮ็ดแบบนี้
เฮาก็ไว้ใจไอ้บิวเด้เพื่อความแน่ใจเฮาก็อยากพิสูจน์
เอาจั่งซั้นก็ได้ เราตกลง
โอเค ขอบใจหลายๆเด้ออ้ายเดี๋ยวเฮาโอนค่าจ้างให้เลย โอนแล้วเด้อ
เฮ้ย
เออ ขอโทษจ้า
บ่เป็นหยังครับ
ตรงนี้ว่างบ่จ้า ขอนั่งนำได้บ่
ว่างครับนั่งได้เลย
อุ๊ย คนอิหยังคือใจดีแท้ ใจดีคือหน้าตาเลย
ก็หน้าตาดีคือคนถามล่ะครับ
เว้าแบบนี้เราเขินเดะเนี่ย เฮ็ดให้เราเขินต้องรับผิดชอบแล้วเดะ
แล้วสิให้รับผิดชอบจั่งใดล่ะครับ
ก็อยากให้รับผิดชอบอยู่ แต่ย้านคนน่ารักมีแฟนแล้ว
ยังบ่มีครับ โสดครับ
แล้วคนน่ารักคนนี้ชื่อหยังน้อจ้า
ชื่อบิวครับ แล้วเธอเดะ
ชื่อไอจ้า แล้วว่าแต่บิวบ่มีแฟนอีหลีแม่นบ่
เคยมีครับ แต่ว่าแฟนตายแล้ว
เอ้า แล้วเป็นหยังคือตายล่ะ
ตอนนั้นผมไปเก็บเห็ดกับแฟนผมสองคน แล้วอยู่ซื่อมันก็มีงูจงอางมาฉกแฟนผม ผมเนี่ยเป็นห่วงแฟนผมหลายหลาย ผมเลยฟ้าวเก็บเห็ดออกจากป่า
เอ้า แล้วแฟนเดะ ถิ้มไว้แบบนั้นเลยบ่
บ่ครับ ผมก็ไปแจ้งกู้ภัยมาช่วยแฟนผมอยู่ ผมย้านหนู ผมช่วยบ่ได้
อ๋อ เราเสียใจนำเด้อ
บ่เป็นหยังครับ ผม move on ได้แล้ว
ตาย มึงบอกกูตายติ มึงนั่นล่ะสิตาย เป็นจั่งใดอ้าย
เราได้ไลน์อ้ายบิวมาแล้วอะ เดี๋ยวเราสิลองทักไปเว้ากับอ้ายบิวเบิ่งว่าอ้ายบิวรู้สึกจั่งใด
โอเค โอเค
เออบิว เราก็คุยกันมาสักพักแล้วเดะ เราอยากรู้ว่าเธอรู้สึกจั่งใดกับเราอะ
เราก็รู้สึกว่าอ้ายน่ารักนั่นล่ะ
น่ารัก แล้วรักบ่ล่ะ
ก็รัก เรารักอ้ายเด้อ
บ่ไหวแล้วเว้ย สูเฮ็ดหยังกัน เธอเฮ็ดหยังไอ้มันสิมากเกินไปแล้วเด้อ ทำเป็นออยอยากให้เขาบอกฮัก เธอมักแฟนเฮาติ
อิหยังปอ เธอเป็นคนจ้างเฮาให้เฮามาเฮ็ดแบบนี้กับแฟนเธอเองบ่แม่นติ แล้วแฟนเธอก็เล่นนำเฮาเอง
นี่น้องไปจ้างไอ้มาติ
แต่ที่จ้างมาไม่ได้ให้มาเฮ็ดแบบนี้ เธอคงไปอ้อยเขาหลายจนเขามักแม่นบ่เธอก็เป็นหมู่แบบนี้ไอ้
เฮาผิดติปอ เธอเป็นคนบอกให้เฮาเฮ็ดแบบนี้เองแหม
ต่อไปนี่ เธอไม่ต้องมายุ่งกับเฮาแล้วกับแฟนเฮาออกไปเลยเฮาบ่เป็นหมู่กันอีกต่อไป ไปเถอะไอ้อย่าไปยุ่งกับมันเลย
อิหยังวะ เฮาเป็นคนผิดติเนี่ย ก็เป็นคนจ้างเฮามาเอง